คนทำกินสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการชงเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาแนะนำวิธีการชง โอวัลตินภูเขาไฟนะครับแบบเข้มข้นนะฮะในสูตรและสไตล์ของคนทำกินนะครับผม ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับเราจะใช้ ผงโอวัลตินนะฮะสองช้อนโต๊ะนะครับ สูตรที่เราจะใช้วันนี้ก็คือเรียกได้เลยครับว่าสูตรสอง สอง สองนะครับนั่นก็คือ โอวัลตินผงโอวัลตินสองช้อนโต๊ะนะครับ ครีมเทียมนะฮะเนื่องจากเป็นสูตรเข้มข้นเราก็ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะเช่นกันครับ เราเติมครีมเทียมลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายอีกสองช้อนโต๊ะครับผม โอเคชงส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ต้องทำให้ครีมเทียมละลายก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราเติมนมข้นจืดนมข้นหวานอย่างละ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ เนื่องจากเป็นเมนูปั่นนะฮะเราจะต้องทำให้ถึงเครื่องนิดนึงนะครับ แต่สูตรของผมนะฮะผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ ผมจะเอาตัว ช็อกโกแลตซอสตัวนี้นะครับ เอาไปช่วยอีกสักสิบมิลลิลิตรนะฮะ เพื่อนๆทำตามก็ลองดูเรื่องของต้นทุนด้วยนะครับว่าจะขายแก้วเท่าไหร่ นะครับผมทำไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะช็อกโกแลตซอสจะช่วยทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเนี่ยใน จำพวกโอวัลตินช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้เนี่ยฮะ จะทำให้รสชาติของมันเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็ปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราตักน้ำแข็งแก้วสิบแปดออนซ์นะครับจนเต็มแก้วนะครับผมแล้วก็เทไปในเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็ปั่นเครื่องดื่มโอวัลตินของเราก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมหลังจากปั่นละเอียดแล้วนะครับ ก็ เทใส่แก้วสิบแปดออนซ์เหมือนเดิมนะครับ เป็นสูตรและส่วนผสมของคนทำกินนะฮะ ของ channel คนทำกินนะครับ วันนี้เราใช้แก้วสิบแปดออนซ์นะครับ โอเคครับผมได้ประมาณนี้นะครับ เราก็แต่งหน้าด้วยซีเรียลนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงโอวัลตินนะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วย ซอสช็อกโกแลตนะครับผมเพื่อความสวยงามครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ปิดฝาเลยครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ โอวัลตินภูเขาไฟในสูตรและสไตล์ของคนทำกินนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆแนะนำติชมนะฮะพูดคุยกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ถ้า เอาสูตรและส่วนผสมนี้ไปทำแล้วได้รสชาติยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ แต่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดติดตามที่ปุ่มด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็กดที่ปุ่มรูปกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่พลาดเมนู ใหม่ๆที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ